โอเคตอนเริ่มเลยเริ่มเลย โอเคก็สวัสดีสวัสดีทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้วันนี้ก็ช่องการ Channel นะครับอยู่กับเกม Roblox เช่นเดิมนะ อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Blox Fruit
คนที่ขาย
ซึ่งคลิปนี้อยู่ซีรีส์ไก่ตัน EP สาม เย้ก็จะมานะครับ
คนที่ขาย
โอเคนะครับแต่ตอนนี้เราก็จะมาฟาร์มกันนะอีกับเพื่อนนะครั้งที่แล้วไปทำดาบแชงคุดมาเนาะตอนนี้เพื่อนผมบอกว่าผลพิษขายนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ แล้วเพื่อนแล้วไปดูผลพิษขายนี่ผลผลขายจริงปะ
เอาจริงดิ
แป๊บนะ แล้วว่า เอ้ยขายจริงว่ะทุกคน ใคร แล้วเพื่อนผมก็ไปทำผลแสงตื่นมาแล้วนะครับ เห็นไหมเอาใหม่เพื่อนจะโก skill ulti หน่อย อุ้ยอุ้ย โอเคอิจฉาไปเถอะไปฟาร์มต่อดีกว่า ต่อไปเลยไปเกาะอะไรเนี่ย เอ็งไปฟาร์มคุอินเพลดาว
อาอีอุดอีอาอีตุด
ไปคุอินเพลดาวไปคุอินเพลดาว
โอเค let's go
ไม่มีแสงฟาร์มมาเองทำไงอะ
มาหมดเอากันอยู่ไหน
ดูตรงท่าเรือท่าเรือ
ไม่ได้ผลเลย
ผลน้ำแข็ง
โอ้ยปานขับเรือเอาหนีขับเรือเรา
เออจริงด้วยลืมลืมลืมสปอยเลยหน่อย จากนั้นนะคะผมก็ขึ้นเรือไปนะเพราะว่า ต่อไปจะไปฟังมันที่ใหม่นะครับทุกคน
ไปด้วยสิ กองแกลบกินน้ำส้ม
เอาเพลงนี้ปะเออ วันนี้พวกเราจะไปฟาร์มที่คุอินเพลดาวต้องเล่นร้องเพลงเก็บกับคุก นี่คุกปะ
อาลองมังนี่ดูลูกกา
ผมไปตีอาลองมาครับทุกคนแล้วเบื้องหลังนะแล้วเราก็ไปตีเนี่ยจบคลิปปุ๊บอาลองเกิดเลยนะแล้วเราก็ไปใครวะ
ไม่รู้แต่โจมตีไว้ก่อนคงดี
อืม ดี
ที่ไหนวะตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่นั่นไงคุณอินเพลดาวอยู่ข้างหน้าเห็นปราสาทปะ
เห็นปราสาทมีคนด้วยไปฆ่าดีกว่า
เออจะเอาจริงเหรอ
เพราะมันไม่น้อยแล้วก็ฆ่าได้
จริงๆนะ ตอนนี้นะครับ
ไปฆ่าหัวด้วย
ผมมาไปฟาร์มเบื้องหลังมาแล้วผมก็สุ่มได้ผลฟีนิกซ์นะดวงมันดีนะ ผลมืดผมไม่แนะนำให้กินผมไม่อยากกินผลมืดเลยตอนนี้ กินผลมากๆยังดีกว่า เป็นไงวะ เฮ้ยมันเกิดตัวหนึ่งขอตีหน่อย
ดูก่อนสิมันอยู่ตรงไหนก็เลยฆ่าที นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ฆ่าถูกแล้ว
ตีบอสดีกว่าครับทุกคน ตอนนี้นะ ตีบอสเอ้ยมาช่วยฟาร์มมันหน่อยดิ
มันตีเราไม่เข้า อือ
โอ้โห แรงเกิน
นุ
จากนั้นนะครับผมก็ตายเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเสียท่ากับมันนะ แล้วผมก็เจอโดฟาเกิดพอดี
โอ้โหกัน
เอ็ง
ลังปาพาคีสังเกต
ขอตีโดฟาดีกว่าโดฟาดีกว่าเยอะ ขอเอ็งอย่าเพิ่งตีไอเชฟวอร์เดนตายดีตีโดฟาก็ ไอ้นี่มันก็แรงเกินเหมือนแสงเนี่ย อุ้ยอุ้ยบนแสงเออบินมาเลย ตูม ปื้ย เอออย่างนั้นแหละ เฮ้ยมีดอกของแป๊บนึงขอรับ quest แป๊บรับ quest แป๊บ
ฟานมาเควสตัวที่สองเร็วรีบตีเลือดมันเหลือติ๋วเดียวเองเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเราโอเคนะเดี๋ยวลาดเอง อืม โอเคเดี๋ยวเราต่อไปเราทำ quest สุดท้ายมันคือ quest quest อ่อนไอตัวอ่อนเนี่ย แต่ก่อนรู้ป่ะเองมันเป็น monster ธรรมดานะแต่ก่อนอ่ะมันมันเป็น monster ธรรมดานะ อัปเดตสามปีก่อนอ่ะมันเป็น monster ธรรมดาพัตเตอร์เองรู้ป่ะ มันไม่ได้เป็นบอสอย่างที่เราคิดนะตอนนั้นแต่ก่อนมันเป็นบอสไม่ใช่แต่ก่อนมันเป็นคนธรรมดานะไม่ใช่บอส ตอนนี้นะ
เออไงนี่มันมาแย่งคิวนะ
ตอนนี้นะผมอัพ stat เลือดรัวๆเลยเพราะจะเดี๋ยวตายก่อนนะแต่ก็ไม่เป็นไรผมมีเพื่อนช่วย
ป้าเราเราขอกินนะป้าเราขอกินผลได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราจะบินกันยังไง
เออลืมเลย
คนแสงเองดีอยู่แล้วนะ
แต่ว่าเป็นไรเรา เรา ผลได้เราตื่นแล้วตื่นแค่ skill เดียว ตามในผลฟีนิกซ์ไอ้บ้า
ใช่เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปเทคกับเองโลกสองดีกว่าถ้าไปเพราะเราต้องรีบไปโลกสองเร็วๆแล้วก็เอาผลผลสั่นไปตีโดฟาด้วย เราให้เองแค่ผลเดียวพอ
ป้าเราอยากเราเราอยากได้ผลฟีนิกซ์ไปเลยการขับเลย
ฮะให้เราขับมานะ เราขับไม่หลงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เราขับไม่หลงร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเกาะอะไรเองไปเกาะแมกมาต่อไปไปเกาะแมกมาตอนนี้เราถึงเกาะแมกมาแล้ว
เออไม่ไหวเลยถึงไม่ถึงเลย
ลืมเราลืมใส่โค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสอง เองเดี๋ยวเราไปเกาะแมกมาเราไปใส่โค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองกันไหม
หาเจอนะ
เราเจอโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองมันอยู่ใกล้ๆกับเกาะมาเรนฟอร์ดอะ ไม่ใช่ดิมันต้องเออไม่สามารถเรียกว่ามารินฟอร์ดได้มันต้องเรียกว่ามารินฟอร์ดหรอ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับทุกคน
ตอนนี้เราตอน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 มาตอนนี้เรามองไม่เห็นกันแล้วเนี่ยกันอยู่ไหน
เราเห็นผลแสงเองบินไปแล้วมันก็หายไปเลยนี่เราเห็นเงาเหลืองๆอะ ทำไมผลแสงผลแสงเองตื่นแล้วเองก็เลี้ยวได้เลยนะ
กันหายไปไหนวะเฮ้ยกันท้องฟ้าสีเลือด
เออ Blox Fruits เราก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย ทุกคนดูดิพระจันทร์จะลงไปแล้วมันจะเช้าหรือมันจะมืดแล้ววะ ทุกคนมันจะ
เรือกันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยทุกคนเหมือนตอนนี้มันมันมืดมาแล้วนะ เองมีอะไรจะบอกเมื่อกี้เองไปผิดทางนะ เมื่อกี้เองไปคุกอินเพลดาวทำไมอ่ะก่อนนะมันเป็นเกาะพางไปเกาะเงือกนะ เมื่อกี้เพื่อนผมไปผิดทางนะครับ ความจริงต้องไปอีกทางหนึ่งด้านซ้ายอ่ะ จะถึงเกาะมารินฟอร์ดอยู่ข้างหน้านั่นน่ะเฮ้ยไม่ใช่เกาะ เกาะอะไรวะเกาะมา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 บ้านทุกคนภูเขาไฟอ่ะอะโวคาโนอ่ะ ไม่ใช่ อะโวคาโด
นุเอะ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 
ขับเรือไปนานมากเลยอะ
เอะเอะ เรากำลังไปแล้วกันรอเราก่อนอีกสิบปีข้างหน้า
สิบปีข้างหน้าเลยเหรอแพงเกินเอ้ย นานเกิน แพงเกิน
อยากกินผลได้อยากกินผลได้ อร่อยดี
ผลเอง
แต่เราแต่เราอยากแต่เราอยากได้ผลฟีนิกซ์เพราะตอนนี้ผลฟีนิกซ์เราครบ super skill แล้ว
แล้วเองจะช่วยเราฟาร์มยังไงเองถ้าเองไม่มีผลโลเกีย
ไม่เป็นไร
เออลืมไปเองโหดนี่หว่าเลยว่าตันอะ
เกือบตันพูดอะไรเกือบตัน
ใช่ ทุกคนผมอะไปซื้อจำคลิปนั้นได้ไหมที่ผมไปซื้อผลเสือ ผมมาได้ผลเสือมันมาใช่ไหมวันนั้นผลเสือมันขายผมก็เลยซื้อมาราคาห้าล้านคู่มันก็ถูกนะแต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่โคตรแพงจริงนะห้าล้านเนี่ยกว่าเก็บได้ต้องฟาร์มหลายวันอยู่นะ
นี่เราเราเรามาถึงแล้ว
แล้วก็ถึงแล้วเหมือนกัน
เราถึงก่อนกันนี่
โอ้ยอย่าเพิ่นกอก่อนเอ็งใส่ผ้าคลุมคาตาคูรี่เหรอที่เขาเราไปดูมานะ
เรากูเรียกวีหนึ่งเองวีหนึ่งโคตรกากเลย
เราไม่ค่อยอยากจะสุ่มผลแล้วจะเก็บเงินไว้ทำอะไรรู้ปะ
การเราขอไปกินข้าวก่อนได้ไหมเราหิวข้าว
ก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวคลิป โอเคนะครับอย่าลืม เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะมาตอนไหนแต่ที่แน่ๆคลิปนี้ มันจะมันจะ stop ทุกคลิปเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคนะครับ ก็คือผมเนี่ยจะลอง รอเพื่อนผมมากินข้าวก่อนนะครับแล้วก็กลับมานะบาย
บ๊ายบาย
กลับมา กลับมาถ่ายคลิปกลับมาทำงานกับเราต่อนะ
โอเคเดี๋ยวกลับมาทำงานต่อ
ไม่ต้องวางสายนะเว้ยไม่ต้องวางสายนะ
ทำไมอ่ะ
จะได้
โอเควะ ไม่ต้องวางสายอะไรครับ
โอเคนะครับตอนนี้ผมมารับ quest กันเลยนะ Mirror Spar
โอ้ my god อร่อยมากเลยน่า
เฮ้ยไม่ตีเข้าอ่ะ อ๋อมันมันมีฮาคิ
กินอ่ะ
เฮ้ยทุกคนมันมีฮาคิอ่ะ ฟาร์มไม่สบายแล้ว โอ้โหย ผลน้ำแข็งฉัน
ไม่ก็เด็ด อืม อืม
โอโอเค ผมคิดว่านะครับเราควรจะใส่โค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาฟาร์มนะ ไม่ไหวจริงๆอะ ตอนนี้เรากำลังใส่โค้ด อี เอ็กซ์ พี Thanks for watching เฮ้ย โค้ดใหม่ทุกคน Thanks for watching เองพี่ Thanks for watching เขาพี่โบ๊ทอะเขามาเขามาอยู่ในช่องพวกเรานะ Thanks for watching อะ เขามาเล่น Blox Fruits แล้วเขาก็หยุดเลยอะโอ้โหเขามาเล่นชั่วคราวอย่างที่เขาบอกจริงด้วย แล้วทุกคนเคยเห็นช่องไหนเล่นบ้างมีโมโนคุม โมโนคุมะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแต่ว่าเราก็มีเบสอีวิลใช่ปะที่มาเล่น Blox Fruits แต่ช่วงนี้เขาไม่ค่อยกดติดตามกันแล้วไง บางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ที่แน่ๆแต่ก่อนผมเป็น เอฟ ซี เขานะ
อืมอืม
ทำไมผมต้องเป็น เอฟ ซี เขาเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวดูคลิปหน้าเดี๋ยวจะบอก
และอย่าลืมนะกันกด subscribe ด้วย
ใช่เพราะผมไปดูยังไม่มีคนกดกด subscribe ตั้งแต่ ตั้งแต่หนึ่งหนึ่งเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่กด subscribe กดให้ด้วย
ไม่กด subscribe ให้ช่องเราด้วยหากินแก้ว
ใช่ครับผมโปรโมทเขาทุกคลิปเลยแต่ไม่มีคนกดเลยทุกคน
เออ
ก็บางคนเนี่ย บางผมมา search แล้วบางคนก็ไม่เจอนะมันต้องเป็นคนที่ดูบ่อยอะถึงจะเจอทุกคน ผมช่องผมได้ช่องผมถ้าใครอยากดูมันจะมีเกมดอโผล่ขึ้นมานะครับ ด้านหน้าแล้วก็กดเข้าไปดูเลยโอเค เราเข้ามาเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่าเรามาฟาร์มมันเลย
ของผมมันหม้อไฟ
หม้อไฟชาบูทุกคน เพื่อนผมเขาเล่นแต่หม้อไฟหรือเปล่าเนี่ย วันแล้วมาคลิปหนึ่งนะครับใครอย่าไปลืมมันด้วยนะที่เขาจะหลับแล้วนะตอนที่เขาถ่ายอ่ะ เฮ้ยทุกคนผม drop อะไรเนี่ย magma orb หรอ magma orb คืออะไรวะ ผลน้ำแข็งอ่ะโอ้มันไม่โลเกียทุกคน คนผมไม่โลเกียแล้วว่ะ ถ้าฟาร์มได้นี่จะชิลมากเลยนะครับ ผมว่าเขาบอกว่าให้ใช้ผลบาร์กี้เรื่องจริงใช่ไหม ผมยังไม่อยากเสียผลนี้ไปอะ ตอนนี้เลเวลขึ้นแล้วเราต้องเลเวลสามร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมถึงจะไปเกาะต่อไปวันนี้นะครับยังไงเราต้องเลเวลสามร้อยยี่สิบห้านะครับน้อยสุดก็สามร้อยยี่สิบห้าหรือวันนี้พวกเราต้องไปตีบอสแมกมาให้ได้ใช่ไหมไหม
มั้ง
<laughs> มั้งนะครับ เฮ้ยมีบางตัวตีผมไม่เข้าแล้วนะมีบางตัวเท่านั้นนะบางตัวมันไม่เคลือบฮาคิไงทุกคน เล่นเหมือนกันแหละทุกคนชิวๆไปเลย ผลนี้นะครับ แล้วลืมบอกไปนะครับก่อนเนี่ยถ้าลงแมกมาจะโดน damage ใช่ไหม
ใช่
อะไรของเนี่ยเกมนี้
ก็กันอยากเล่นอ่ะ
เกมลืมไปว่าถึงเกาะแมกมาแล้วเนี่ยเกาะแมกมาก็ฟาร์มยากเกินถ้าไม่มีคน ยังพูดไม่จบเลยตายซะแล้ว เปิดฮาคิใหม่ก็
ไม่มีใครช่วยอะสิ
เล่นยากก็ดีถ้าไม่มีใครช่วยอ่ะเกาะเนี่ย ไปฟาร์มควีนเพลดาวชิลกว่าแต่ว่า เราให้เงินหมดก่อนดีกว่าไม่ใช่เราให้ เอ พี หมดก่อนนะครับ
ก็รู้สึกเรื่องตอนที่เราฟาร์มคนเดียวกันรู้สึกเรื่อง
รู้สึกนะมันฟาร์มยากมาก
เห็นไหมเราบอกแล้วต้องตอนเราคือเวลเยอะกว่ากัน
เองจำแต่ก่อนไม่ได้ตอนนั้นมันตีเองไม่เข้าไม่ใช่หรอเองก็ฟาร์มได้แต่นี่มันเกาะฮาคินะเว้ย
อุ้ยลืมเราเล่นตั้งแต่อัปเดตหนึ่ง
อัปเดตหนึ่งพี่คชาเพิ่งเล่นอย่างนะเอง คชาวันทูเบย์อะ
อืม
สามปีที่แล้วเหรอพัตเตอร์สามปีที่แล้วมันไม่มีสมผลด้วยแล้วมันยังไม่มีผลไอ้นี่เลยนะ มันยังไม่มีผลมังกรผลเสืออะไรนะแต่ก่อนอะ
อืม
ไม่มีผลกาวิตี้ไม่มีผลฟีนิกซ์ด้วย ไปเดี๋ยวนี้พี่ถ่ายคลิปอยู่ โอเคเรากลับมากันอีกรอบแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมเลเวลสามร้อยสี่สิบแล้วนะไปฟาร์มหลังไมค์มานะใช่ไหม เอาไม่เอาไม่ต่อเอาแป๊บนึง ลืมผมทำอะไรผิดวะโอเคเรามาต่อเลยกันนะ
เออ โดนต่อย
มันมันต่อย ผมว่าเย็บพี่คูณสองผมจะหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ห้านาทีเอง นานเลย
ห้านาทีผ่านไปยังไม่ได้สักตัวเลยทุกคน ได้ละ อัพอัพผลแล้วก็อัพเลือดไปด้วยชิวๆไปเลย ไม่ต้องเปิดฮาคีก็ฟาร์มได้
ชิวหรอกกันอ่ะกันไม่ได้ชิวๆกันนะให้เราตีคนเดียว
<laughs> ถ้าฟาร์มคนเดียวผมก็ไม่ชิวหรอกเพราะว่ามันฟาร์มยาก ทำไมมันต้องมีทำไมมันต้องมีฮาคีเนี่ยขอถามเกมนี้หน่อยครับ ขอให้สามร้อยห้าสิบเร็วๆเหอะต้องมาฟาร์มต่อนะ
เออโดนตี
ได้ยัง
เออได้
รัวๆเลยเฮ้ยเงินรัวๆเลยว่ะเฮ้ยฟาร์มแบบนี้ก็เร็วนะเงินก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
กันไปสุ่มผลให้เราหน่อยดีเลยอ่ะเราอยากได้ผลเนาะ
กบคือจะบอกว่าเอ็งลืมไปหรือเปล่าว่าเกาะมันเราต้องซื้อฮาคิสังเกตนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าการเงินไม่พอเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยฟาร์มเยอะๆเลย
เดี๋ยวนะก็คือฮาคิสังเกตอะ ถ้าจะซื้อตีแชงคูดก่อนเอ้าเราก็ตีแล้วนี่หว่า เอาลืมไปว่าเราต้องตีโอย
โอ๊ยโอ๊ยเขาตีเหรอวะเนี่ย
เราลืมมาฮะ
มันต้องร้อยเรือมันลีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราลากให้ก็ได้
มันร้อยเรือมันลีอย่าไปล่า
โอเค แค่ให้มันใกล้ขึ้นเฉยๆ เลือดรียังวะ เฮ้ยสองตัวสามตัวนี้เลือดรีแล้วแต่ว่าเหลือแค่ตัวเนี้ย อยู่ไป
เอากันเราค้าง
อ้าวจบ เลือดมารีพอดีด้วย
เอาเรือมาเลี้ยวเหรอเราค้างอยู่ตี กันค้างยาวเลย
โอ้
อันนี้กลับมาแล้ว
เอาเอ็งเอ็งหายค้างแล้วก็ค้างแทนเนี่ย
เอาเอ็นกับ
ไม่ ไม่นะ
เฮ้ยใครอ่ะ
โคตร อะไรหรอ
ไปโรงเรียนปาร์ตี้ วันที่ปัจจุบัน
ไม่ เพิ่งตีไปสามร้อยสี่สิบสี่เองจะมาแย่งแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ยหูบนน้ำแข็ง
มันมาฆ่ากูเนี่ย กูสาดลาก อ๋อ
เอ้าออกเซิร์ฟไปละ
ดีดี ออกเซิร์ฟไปก็ดี
เอออาคาให้ยุทธเพราะเราก็มาแค่มาตีสองคนแค่นั้นแหละ วันนี้นะครับผมต้องได้ตีอาคาไฮนูให้ได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะตอนนี้ผมเลเวลก็จะถึงแล้วนะการตีไม่ใช่วันนี้ผมจบเกาะนี้เลยนะเออเองวันนี้จบเกาะนี้เลยไหม
ตอนนี้
สามร้อยเจ็ดสิบห้าจบเกาะนี้มันก็จะถึงแล้วเนี่ย
เออไม่อยากทำเลยไม่อยากถึงเลย
เอ้ยฟาร์มทีละเกาะอย่างนี้ก็ได้นะเราเราเว้นไว้ตั้งนานตั้งสองอาทิตย์เราเราเว้นไว้ตั้งเดือนนึงแหละไม่ได้ทำคลิปคลิปเนี้ย
อันจบที่ จบที่สามร้อยหก อันจบคลิปที่สามร้อยหกสิบใช่ไหม
เออต่อตีอาคายุดปิดท้ายไหมล่ะ
โอเค
มีคนช่วยฟาร์มมันดีอย่างนี้ เอ้า
มาแล้ว
หายไหนวะ เราไม่น่าพูดเลยเมื่อกี้หายไปเลยอะ
ก็จะ
โอเคงั้นละ
อันนี้การต้องนึกว่าต้องว่าต้องว่าต้อง
เฮ้ยระวังระวังระวัง เดี๋ยวเราตีใครยึดปิดท้ายแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยเหลือสามเวลสุดท้ายเองยังไงใกล้ถึงแล้วปะ เฮ้ยเองลงมากันเราทำไมเนี่ย
เอาทำคุยอ่ะอืม
อ๋อ แล้วเออเอา เราไปรับอาคาอินุทำไมวะทั้งที่เลเวลยังไม่ถึงอะ Blox Fruits ถึงมันจะขึ้นชื่อว่า Blox Fruits กับเพื่อนนะครับทุกคนทุกต้องมีเพื่อนทุกคลิปนะบางคลิปก็ไม่มีเพื่อนทุกคนจะมี อี พี สองได้ปะมันไม่มีเพื่อน ใช่ไหมทุกคน อี พีสองอ่ะ
เพราะเรากลัว
ผมไปทำดาบแชมคูด
เพราะเราไม่ว่าว
ใช่เองไปกินเองไป เองไปทำอะไรก็ไม่รู้เองไปเองทำอะไรอ่ะ
กันเร็วๆรีบจบคลิปได้แล้วเราเราจะไปเล่น Pet Simulator
อย่าไปเล่นด้วยอย่าเปลี่ยนรหัสไปเล่นด้วยแต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้เหลือสามเวลเหลือ quest สุดท้ายแล้วเอง quest สุดท้ายมา quest สุดท้ายแล้วก็ตีอาคายุทธจบ quest แล้วโอเคไหม
ก็ออกไปสิ เออ นั่นแหละ
กระโดดละ เฮ้ยเอ็งเปิดเผาเหรอ
เอาแล้วเราเปิดเราตอนไหนยังไม่รู้เลย
เมื่อกี้เราเออเองเราอยากเห็นอะเวลาเราเปิดเข่าอะแล้วมันจะมี skill อะ skill แบบโคตรโหดอะแบบทำจนแสบตามันคืออะไรอะ
อ๋อเผ่าวีสี่
ใช่เองมียังอะ
ยังไม่มีมีแต่เผ่าวีสาม
เองก็เผาวีสิ โอเคไปตีบอสกัน
การเผ่าวีสี่ต้องมีกระจกต้องมีกระจกกระจกคาตากุริร่างสอง
ไม่ทำแล้วโอเค
ต้องมีกระจกคาตาคุริร่างสองแล้วก็ต้อง แล้วก็ต้องหาเกาะลับไปเจอก็ต้องไปมองดวงจันทร์แล้วก็ต้องมีเพื่อนสามคน
พอ ไปซื้อไก่ตันคุ้มกว่าพอเหอะมันมันยาวมาก
เออการเราขอเงินหน่อยดีสามบาท
อืม <laughs> สามบาทเหรอ
เออต้องไปส่งไก่ตัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้ โอเค ที่โรงเรียน
เฮ้ยเพิ่งลงไปก่อนดี
ก็เราไม่มีเงินจะเรียก
ไปเราสู้
อาคาอาคายุดจะถึงเวลาตายของเจ้า โอ้ยโอ้หูจัด อืม
เออโอ้โห
กระเด็นนะอืมเอ็งเลเวลเยอะมันไม่โหดอยู่ละ อุ้ยทำไมผลแมกมามา skill เก่าอ่ะพัตเตอร์ทำไมผลแมกมา skill เก่าอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมไม่ปรับ skill อ่ะ
รู้ยังตกลาวาตาย บ๊ายบายจบคลิปไปเถิดกรรม
หยุดเพราะเราไปปิดคลิปกันตรงจุดเท่ๆไหม
นี่ไงลาวานี่ มามามาปิดคลิปตรงนี้เร็ว กันมา
เฮ้ยไปปิดคลิปตอนเพราะเราปิดคลิปเสร็จเพราะเรากระโดด เพราะเรากระโดดตึกตายไหมล่ะโอเคไหม
กันมาปิดคลิปตรงนี้
ปิดคลิปกระโดดตึกตายไหมล่ะ
มาปักกันมาปิดคลิปตรงนี้
โอเคแป๊บนึงปิดชิปล็อกแป๊บ เฮ้ยมา
เร็วเร็ว
อูลาวาเราจะตายไหมเหอะ
ไม่มันถ้ากันไม่เดินอ่ะมันมันมันก็ไม่เจ็บ
เออจริงด้วย โอเคนะครับเราก็มาปิดคลิปกันเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอนนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับไปกันเลย ความรักทำให้คนบาดใจแต่ก็ไม่มีคนรักผม
ใส่กางเกงใน